สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ Surinseed ก็ขอนำเสนอวิดีโอ คลิปวิดีโอเกี่ยวกับกล้วยหอมแคระของแท้นะครับ จากสวน Surinseed ก็จะพาไปดูกล้วยหอมแคระที่เตี้ยติดดินนะครับ ความยาวก็ประมาณ 1 ฟุตนะครับ ก็ออกปลีให้ได้ชมนะอันนี้ อย่างที่เห็นใน วิดีโอนะครับ อันนี้ก็ ต้นเตี้ยจริงๆครับออกลูกแล้วออกหวีแล้วครับ ฟุตกว่าๆครับ ติดดินเลย ครับแค่นี้ก็ออกลูกแล้ว ก็เป็นกล้วยมงคลนะครับ ของแท้ มีที่เดียวของที่สวน Surinseed นะครับ กล้วยหอมแคระแท้ ครับ จะเห็นว่าเตี้ยเตี้ยมากครับเนี่ย นี่ก็ออกปลีแล้ว นั่งยองๆก็ ดูได้ครับ เตี้ยมากครับ หอมแคระ หอมแคระ ปลูกประมาณ 8-9 เดือนก็จะออกหวีนะครับ 8-9 เดือนครับ เดี๋ยวพาไปชมในสวนครับ ซึ่งเราขยายพันธุ์ได้ เยอะพอสมควรครับ อันนี้ก็ออกปลีเหมือน ก็ดอกบัวครับ จะชูขึ้นฟ้าครับ นี่ก็กำลังสวย นี่ก็ต้นสูงมาหน่อยหนึ่ง ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ จะสูงไม่เกินนี้ครับ ไม่เกินเมตร ครับ เดี๋ยวเราพาไปชม ในสวนของเราครับ มีเยอะพอสมควรครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งก็กำลังชู ปลี อันสวยงามนะครับ ครับ ก็สมบูรณ์เต็มที่แล้วต้นนี้ ครับ อายุประมาณ 9 เดือนครับ นี่ก็ ออก เครือให้เห็นแล้ว ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะเครือหนึ่งก็มีหลายลูกมากหลายลูกมากครับ สมบูรณ์มากต้นนี้ครับ นับได้เป็น 20 ลูกครับ ของแท้ต้องสวนเราเองครับ Surinseed กล้วยหอมแคระแท้ครับ มาดูอีกต้นหนึ่ง ครับ นี่ก็กำลังออกหวีออกปลีนะครับ ก็สวยงามนะครับ สวยมาก สีเขียวอ่อนนะครับ ก็อีกประมาณสัก 2 เดือน 3 เดือนก็แก่แล้ว ครับ ใบจะเรียงกันสวยครับเหมือนใบพัดลมอย่างนั้นนะครับ นี่ก็ออกปลีแล้วอีกต้นหนึ่งครับ ผมขยายพันธุ์ไว้เยอะมากเลย ครับ ปลูกง่ายไม่มีโรค ไม่เหมือนกล้วยน้ำว้าจะเป็นตายพรายนะครับ หอมแคระไม่มีโรค ไม่ต้องดูแลรักษามาก ให้น้ำให้ปุ๋ยตามสมควรนะครับ ครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง ครับ จะสังเกตว่าดกมากเลยครับ เวลาบ่มสุกแล้วก็กลิ่นหอมอร่อย หวานนะครับ นี่ก็แก่พอสมควรแล้ว ออกปลีได้ประมาณ ครึ่งเดือนเราก็เอาปลีกล้วยออกครับ ก็ทำความสะอาด ปลีกล้วยออก นี่ก็ อีกต้นหนึ่งใกล้เคียงกันครับ นี่ก็สมบูรณ์เหมือนกันครับ สวยครับเตี้ยหยิบถึง บำรุงรักษาง่ายครับเป็นไม้มงคล นี่ก็กำลังแทงใบดาบ เตรียมที่จะออกปลีนะครับนี่ครับ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งเนี่ยใบมันจะเรียงกันเหมือนใบพัดลมครับ มันจะสวยไม่เหมือนกล้วยน้ำว้ามันจะ ทางใบมันจะยาวอันนี้จะสั้นแล้วก็เรียงกันเป็นเหมือนใบพัดลม ครับ เนี่ยมันจะเรียงกันอย่างเงี้ยซ้อนกันครับ ซ้อนกันเหมือนใบพัดลมครับผม ครับสวยงามมากใบสมบูรณ์เต็มที่ครับ ก็ให้ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกปุ๋ย หมักนี่ครับ พามาดูอีกต้นหนึ่ง นี่ก็ ถ้าเป็นแบบนี้ก็หัก ปลีออกครับ ครับให้ จะได้ไม่ เน่านะครับ หักปลีออกแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ในสวนเรามีกล้วยหอมแคระแล้วก็กล้วยอื่นๆ กำลังเจริญเติบโตอยู่ มีกล้วยน้ำว้ายักษ์นะครับ กล้วย มุนโย นี่ก็อีกต้นหนึ่งหอมแคระครับ นี่ก็ หลาย ลูกนะครับปีหนึ่ง นี่ก็กำลังแทงดอกแทงปลีออกมา แทงยอดออกมา เหมือนดอกบัวอย่างนั้นนะครับมันจะแทงขึ้นฟ้าเลย ครับ ครับสูงแค่ประมาณหน้าอกเราครับ เนี่ยให้เขาน้องเขายืน ลองดูนะครับก็ ประมาณนะครับหน้าอก นี่ก็สมบูรณ์มากลูกเยอะครับ
ธรรมชาติ
เราเพาะไว้เยอะครับผมครับ ของแท้ต้องที่นี่ที่เดียวครับ ครับท่านผู้ชมที่เคารพ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วนะครับ Surinseed ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกับ Surinseed ได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับก็จะนำสิ่งดีๆ มาสู่ท่านผู้ชมที่เคารพ ต่อไปนะครับกราบสวัสดีครับผม